คุณเคยอยากหยุดเวลาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เลวร้ายไหม ถ้าคำตอบคือใช่เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเกม Timelie Mobile พร้อมพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งการควบคุมเวลาแล้ว Earnest Studio ผู้พัฒนาเกมมากฝีมือจากประเทศไทย จับมือกับ Snapbright Game ผู้ให้บริการเกมชื่อดังประกาศเปิดตัว Timelie Mobile อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาทั้งบนระบบ iOS และ Android เป้าหมายหลักของการเปิดตัวครั้งนี้ คือการนำเสนอผลงานเกมคุณภาพจากสตูดิโอไทยให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านแพลตฟอร์มมือถือที่เข้าถึงง่ายและสะดวกสบายสำหรับผู้เล่นทั่วโลก Timelie Mobile ไม่ได้เป็นเพียงแค่การ port เกมจาก PC มาสู่มือถือเท่านั้น แต่เป็นการปรับปรุงและพัฒนาให้เหมาะสมกับประสบการณ์การเล่นบนอุปกรณ์พกพาอย่างเต็มรูปแบบ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์และทำให้ Timelie โดดเด่นเหนือเกมอื่นๆ คือระบบควบคุมเวลาที่ล้ำสมัยที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถหยุดเดินหน้าถอยหลัง หรือแม้กระทั่งกรอเวลาเพื่อวางแผนการกระทำและแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างอิสระนอกจากนี้บรรยากาศการเล่าเรื่องที่ไร้ซึ่งบทสนทนาแต่กลับเต็มไปด้วยความหมายและความรู้สึกก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้ผู้เล่นอินไปกับเรื่องราวได้อย่างง่ายดายที่สำคัญคือ Timelie Mobile ยังคงรักษาเสน่ห์และรายละเอียดต่างๆจากเวอร์ชัน PC ไว้อย่างครบถ้วนทำให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์การเล่นที่เข้มข้นและสมบูรณ์แบบไม่แพ้ต้นฉบับเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการวางแผนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การไขปริศนาที่ท้าทาย หรือความลุ้นระทึกในการเอาตัวรอดจากอันตรายที่รอคอยอยู่ในแต่ละฉาก แล้ว Timelie คือเกมอะไรกันแน่ Timelie คือเกมผจญภัยไขปริศนาที่ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์และคว้ารางวัลระดับนานาชาติมาแล้วมากมายด้วยระบบควบคุมเวลาที่ไม่เหมือนใครภาพที่สวยงามและเรื่องราวที่ชวนให้ติดตามผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นเอลีเด็กสาวผู้มีพลังพิเศษและแมวส้มคู่ใจของเธอในการเดินทางผ่านโลกปริศนาที่เต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทายโดยใช้ระบบไทม์ไลน์เฉพาะตัวเพื่อคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าย้อนเวลาเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดและวางแผนการกระทำอย่างรอบคอบเพื่อไขปริศนาที่ซับซ้อนและเอาตัวรอดจากอันตรายที่คืบคลานเข้ามา จุดเด่นที่ทำให้ Timelie Mobile น่าเล่น ควบคุมเวลาได้ดั่งใจนึก เหมือนมีเครื่องเล่นวิดีโออยู่ในมือผู้เล่นสามารถหยุดเดินหน้าหรือย้อนเวลาได้อย่างอิสระเพื่อหาทางผ่านอุปสรรคและแก้ไขสถานการณ์ที่ยากลำบาก สลับบทบาทระหว่างเด็กสาวและแมวส้ม ผู้เล่นสามารถสลับไปควบคุมตัวละครทั้งสองได้อย่างอิสระ โดยแต่ละตัวละครก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน ซึ่งจะต้องนำมาใช้ร่วมกันเพื่อแก้ปริศนาที่ซับซ้อน ผจญภัยในโลกเหนือจินตนาการ เตรียมตัวพบกับโลกที่เต็มไปด้วยปริศนาท้าทายเหตุการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ และความลุ้นระทึกที่พร้อมจะทำให้คุณนั่งไม่ติดเก้าอี้ แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นต่างได้ บางคนอาจมองว่าระบบควบคุมเวลาที่ซับซ้อนเป็นอุปสรรคในการเล่นในขณะที่บางคนอาจมองว่าเป็นความท้าทายที่น่าสนุก ทดลองเล่นก่อนตัดสินใจ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถทดลองเล่น demo ของ Timelie Mobile ได้ฟรีก่อนตัดสินใจซื้อตัวเกมฉบับเต็มหากถูกใจ และพร้อมที่จะออกเดินทางผจญภัยก็สามารถปลดล็อกตัวเกมฉบับเต็มได้บนแพลตฟอร์ม App Store และ Google Play Store เพื่อสัมผัสประสบการณ์การเล่นที่สมบูรณ์แบบ ดาวน์โหลด Timelie Mobile ได้ที่ App Store https://app.apple.com/th/app/timeline/id6739528472 https://app.apple.com/th/app/timeline/id6739528472 Google Play Store https://play.google.com/store/app/details?id=com.snapbreak.timelineinitial=th https://play.google.com/store/app/details?id=com.snapbreak.timelineinitial=th ติดตามข่าวสารและอัปเดตล่าสุดของ Timelie Mobile ได้ที่ Ernie Studio เว็บไซต์ https://www.erniestudio.com https://www.erniestudio.com/x https://x.com/naturestudio https://x.com/naturestudio (Snapbreak Game เว็บไซต์ www.snapbreak.com http://www.snapbreak.com/x https://x.com/snapbreakgames https://x.com/snapbreakgames) คุณคิดว่าระบบควบคุมเวลาในเกมเป็นสิ่งที่น่าสนุกหรือน่าเบื่อ แล้วคุณเคยเล่นเกมที่มีกลไกการควบคุมเวลาที่น่าสนใจบ้างไหม มาร่วมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ได้เลย